บรรยากาศท่านผู้ชมคึกคักมากเลย เนี่ยมาดูเหตุการณ์ชัดๆเลย
โอ้ยทั่วที่ จางไฟไว้ตา
เนี่ยดูบรรยากาศ
โซ่ก็จะผู้ใด
เจ้าที่กำลังขึ้นไป เพื่อที่จะไปรับด้านบนท่านผู้ชม สุดยอดเลยอลังการมาก ลุ้นรอลุ้น เทพอะไรนะเขาเขียนไว้ไม่แน่ใจเขาระบุเอาไว้อักขระ สวยงามมากท่านผู้ชม
นี่ก็ขึ้นได้บังไฟโอ้
นั่นน่ะก็ดึง
ใส่เสื้อ
นู่นนู่น
อะไรวะ
แต่เราก็ดึงดึงช่วยดึงฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะ ทวนน้ำหนักด้านนี้ไป ระวังนะครับ โหสุดยอดนี่คือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ท่านผู้ชมที่ ช่างในช่างทั้งหลายกำลังนำไปผูกยึดติดกับฐานบั้งไฟครับ ครับ
หรือว่า
วันวันหล่อที่มันอันนี้ ไม่เป็นไร
คึกคักมากท่านผู้ชม จะใช้ เอ่อเรียกอะไรเถาวัลย์เนาะ ผูกยึด
มาดูงานเขาบ่ล่อง มาดูงานเขาบ่
เนี่ยครับต้องใช้กาบกล้วยเพื่อความลื่นของบั้งไฟ ตอนทะยานขึ้นสู่ อากาศท่านผู้ชม อ๋อมันใส่มาได้ไงเนี่ย อ๋อเวรกรรม
ขาดหมู่สองครับส่งเข้าประกวด เรียกเวลาอาจารย์สร้างนะ ต่อไปเป็นของทีมงานของ แอเทวดาครับ เป็นใจผู้ตั้งหลังน้ำนะครับ
โอ้
ซอยกันเด้ออาจารย์สร้างเด้อ
โอเคสัญญาณ
เพื่อความปลอดภัยครับ
สัญญาณสัญญาณนกหวีดเริ่มออกแล้วเริ่มเป่าแล้วให้พี่น้องถอยออกไปจากบริเวณพื้นที่นี่กำลัง
ขยับขยายออกครับ
เอ่อกำลังถอยออกมาให้ไกลเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง ต้องขยับออกมาให้ห่างจาก ฐานท่านผู้ชมมาลุ้นต่อไปว่า จะเป็นประการใดว่า จะขึ้นไปได้ขนาดไหนระดับไหนก็มาลุ้นกัน ก็ใช่เลยเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับเขตพื้นที่มันคับแคบหน่อย ทำให้บริเวณชม อาจจะไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเท่าที่ควรนะครับ
แม่ว่าขออนุญาตนะพ่อนะขออนุญาตเด้อ จับตัวจับเครื่องใน แถวสหธาตุ
นี่ทีมงานช่างก็ถอยออกมาแล้วเดี๋ยวรอสัญญาณนะครับ
รวมกับสองหนึ่งไป ห่วยไปกับเขารอดยอดประหัตไปเบื้องไว้ ไปเช็คอ่าทุกคนเด้อ สำรองมาเนาะ เอาไม่วะ เดี๋ยวผมกำลังเช็คอยู่ขึ้นไปเช็คอยู่ครับการสร้างกันเช็คแล้ว อ่ะขอให้โชคดีครับสามสองหนึ่งไป เออไปเขา สองเกินหมู่สองครับสุดยอดของการเดินทาง ที่นี่เลย สุดยอดของลำตัว
ไม่เห็นแล้ว
แน่นอนของเขาครับ สุดยอดตึงตั้งเด้อหยุดเด้อสร้างสมเลยเบรกจ้าเลยนะครับ
โอ้ย
รอดมอไตครับ
สุดยอดเลย
เขายังตั้งเริ่มว่างว่าเริ่มจางออก
เยี่ยม
วนเบาๆดูในกลุ่มควันก็คือเขาครับ ทางด้านซ้ายของกลุ่มควันตลอดนะครับ ระดับมือสี่ขึ้นไป รถระดับเบาๆ สอแท็กเตอร์
สอแท็กเตอร์
ในสายลมบาพื้นเดียว